ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วครับในเกม Minecraft เย้เย้เย้โอเค let's play กันต่อฮะ โอเค <coughs> ผมก็ได้สร้างบ้านเสร็จแล้ว สร้างง่ายๆฮะเป็นบ้านที่ง่ายพอสมควร แต่ไม่ใช้เวลานานเพราะมันหลังใหญ่เท่ากันเลย ใหญ่กว่าอีกมั้งเนี่ย ใหญ่กว่าบ้านหลังเก่าดูดิแม่งโคตรเล็กอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเพิ่งสร้างเสร็จก็ ถอยมาให้ดูเลย โอเคเป็นอย่างนี้ที่สร้างผิด ตรงนี้ต้องเป็นขนแกะอีกอันหนึ่งแล้วเราก็เอาไปทิ้งนั่นแทนไม่รู้ <laughs> ที่จริงไอ้ตรงเนี้ยมันต้องอยู่ตรงนี้ ข้างนี้ <laughs> ยังทำไม่เสร็จฮะเดี๋ยวไปหาทรัพยากรกันต่อดีกว่า โอเคแล้วนี่ตอนแรกผมจะทำแผนที่ติดไว้ฮะแต่ มันเสียลมเล็กน้อยมันเฟลก็เลยช่างแม่งมันเถอะ เอ้ย กิน นี่หน่อยดีกว่า โอเควันนี้ก็จะมาทำอะไรดี วันนี้ก็จะทำ ฟาร์มข้าว อัตโนมัติกันดีกว่าฮะโอเค ตรงนี้น่าจะเก็บซีดไว้ก่อน ทุกฟาร์มอัตโนมัติหมดเลย โอเคเดี๋ยวก็ไปเอาดินมาก่อนดีกว่าฮะ ดินมีอยู่ จะสร้างมัน ไม่อยากสร้างใกล้ๆบ้านฮะเดี๋ยวแม่งแหลก รู้แล้วสร้างตรงไหน สร้างเอาตรงนู้นไงตรงนู้นมันว่างอยู่ โอเค ตรงนี้ นี่ตรงนี้เราจะเดี๋ยวสร้างฟาร์มข้าวอัตโนมัติกันตรงนี้ฮะ ฟาร์มของผมเดี๋ยววางโครงก่อนแล้วกัน มันจะเป็นฟาร์มประมาณอย่างไง ขึ้นไปข้างนี้ข้างนึง ขึ้นไปข้างนี้ข้างนึงแล้วก็มารวมตรงกลางก็ไหลมา โอเค ไหลมาแล้วก็เข้าหีบ โอเคมันเป็นฟาร์มที่ง่ายมากเลยฮะ โอเคกินกัน สวัสดีหมา โอเคไปตักน้ำเชี่ย สองอันพอ <coughs> ผมว่าสวยอยู่เหมือนกันนะบ้านหลังนี้ชอบชอบชอบ ดูดิ หลังอันนี้มันไม่ต้องทำอะไรข้างบนนี้ไงมันเลยไม่ใช้เวลา อยู่3 วันนี่ใช้เวลา2 วันฮะเพราะผมเล่นทั้งวัน <laughs> มันไม่2นี่มันนานแล้วเหมือนกันนะประมาณ 5-6 วันแล้ว เดี๋ยวเราถังน้ำมี2 อัน โอเคเราถังน้ำ Infinity ก่อนเดี๋ยว เอาพวก นี้ออกก่อนเราได้เก็บซีดด้วยฮะ โอเค ซีดมาซีดมา ตอนนี้ยังลงแมปใน MediaFire ไม่ได้เลยฮะ แม็กไฟล์แม่งใหญ่มาก120แล้วไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมดูดิอะมีแค่เนี้ย แม่งมันมีแค่นี้จริงๆนะเว้ย เนี่ยมีแค่เนี้ย กับ ตรง กับไฟฟ้าเพี้ยน่ะ ทำไมมันเยอะจังวะ ก็งงอยู่เหมือนกันฮะ เหี้ยโคตรเยอะเลย เดี๋ยวสร้างตรงนี้ดีป่าวะ ตรงนั้นเดี๋ยวสร้างไอ้นู่นช่างไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นสร้างดีกว่า ตรงนี้รู้สึกมันติดๆเกินไปฮะรู้สึกว่าโรคหูโรคตาไงไม่รู้ โอเค ช่วงนี้หายไปนานพอสมควรนะเดี๋ยวก็ต้องหายไปอีกครับเดี๋ยวต้องไปทำงานต่างจังต่างอำเภอแล้วคนมันเยอะไงฮะ เลยไม่ค่อยมีเวลาแค่ให้ท่านผู้ชมดูเลย โอ้ย สร้างไหนดีวะ นี่ก็โอ้ ได้เยอะแยะแล้ว เดี๋ยวหาที่สร้างแป๊บ ตรงนี้แล้วกัน โล่งดี ตรงนี้แหละ โอเค เอาราดน้ำโอเค โดดฟุบเก็บน้ำเก็บน้ำ โอเค เอา วันนี้หมูว่ายน้ำเจาะมา เดี๋ยวเราค่อยมาเลี้ยงวัวทีหลังฮะ เราเลี้ยงวิธีอย่าง ตอนนี้ไก่ก็เลี้ยงนะเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มสัตว์แถวนี้ด้วย โอเค โอเคได้แล้ว เอา shovel แบบ1 2 3 4 5 6 7 8 8เลย แล้วก็หาให้มันห่าง4ให้มันเป็น8ฮะ โอเค ให้มันห่าง8บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8โอเคกดตรงนี้2 3 4 5 6 7 8โอเค โอเคตักน้ำมากันต่อ ชุบชุบ ชุบชุบ ชุบชุบโอเค เดี๋ยวทำไอ้ โฮก่อนฮะโอ้เดี๋ยวโตคราฟกูหายไปไหนอีกวะเนี่ย โอ้โหทำใหม่ก็ได้วะ แต่หินแม่งไม่มีแล้วเดี๋ยวฮะ หินไม่มีแล้ว แล้วก็ทำกับนี่ ขุดตามตรงเนี้ยที่ผมวางทางไว้นี่แหละ โอเค2อันพอ โอเค โอ้โห ช่วงนี้เป็นไงฮะ อากาศเย็นกันไหมฮะ ตอนนี้กูโคตรเย็นเลยฮะ กำลังจะเปิดพัดลมฮะ บ้านผมไม่เย็นขนาดนั้นฮะ เอาเบ็ดก็จะหมดทุกทีที่กูแคสเลยใช่ไหม นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ผมชอบทำเลยทุกทีเป็น9โอเค แป๊บเดียวก็จะพังอะ กูต้องไปขุดหินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมไม่เคยเตรียมพร้อมเลยในการแคส ตรงนี้เดี๋ยวเราจะวางเป็น cobblestone นะ ยังไงก็ต้องไปขุดอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค แล้วก็ วางมา 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค โอเคฮะ ประมาณนี้ ก็วางให้เต็มไปเลย ดินนี้ได้จาก การระเบิดของ creeper เหี้ยไม่ได้ขุดเลยเลย จู่ๆ creeper มาระเบิดตุ้มๆ เวลาออกไปผจญภัยข้างนอกฮะ ก็ขี้เกียจกบไม่ใช่แถวบ้านกูนี่วะ เกียจอุดมัน จะทำแค่2ชั้น ข้างละ2ชั้นพอ ไม่อยากทำเยอะ แค่นี้พอได้กินแล้ว แม่งเดี๋ยวแดกสเปคเครื่องกูเรียบร้อยเลย แหลกโคตร แล้วเราต้องขุดรูตรงกลางไว้ด้วย เดี๋ยวเราอุดน้ำตรงนี้ก่อนฮะ แล้วค่อยขุดออก โอเค ขุดไป2ชั้น 1 2 1 2 2 2 โอเค โอเค แป๊บขอดูหน่อยว่าถึงไหน อีกอันหนึ่ง โอเค นี่ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้ โอเค copper ลงนี้ โอเค ได้แล้ว ให้มันถึงนี้ โอเค ขึ้น ไปวางฝั่งนู้นต่อ โอเค เอาถังน้ำหน่อย ขอถังน้ำหน่อย ไม่ใช่ตรงนี้ ขุดตรงนี้ไม่ได้ ต้องเอาตรงกลาง เหลือไว้ตรงช่องก่อนนะ อ่ะ มินี่ก็ไม่ขุดสิครับ 2 3 4 5 6 7 8 1โอ้ย ขุดยากชิบหายเลย แค่ตักน้ำแค่นี้เอง ไอสัตว์เอามานี่ 3 5 7 8โอเค ได้ละ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ไม่ใช่เรื่องยากเลยในการทำฟาร์ม auto ใครๆก็ทำได้อะ แนวคิดนี้ว่าจะทำตั้งแต่สมัยนู้นละเอาตรงนี้มันยังไม่ถึงนี่นะมาขุดน้ำก่อน ขุดทำบ่อน้ำก่อนเยอะ จูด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  เห็น shader ตัวใหม่อยากลงเหมือนกันนะแต่กลัวลงแล้วแม่ง lag แน่ๆต้องไปถอยเครื่องใหม่ก่อน แต่ถอยไปมันก็เท่าเดิมมันแหละแรม จะถอยทำไม ผมจะซื้อ Eagle X ฮะ ผมนี่แฟน Eagle Phone โฆษณาไง โอเคไม่แน่ก็น่าจะซื้อเร็วๆนี้หรือไม่ก็ ชาติหน้าฮะ <laughs> ซื้ออยู่แล้ว โอเค อยากไปนอนก่อนดีกว่าไปเอาเตียงนอนมาอยู่แถวนี้เลยชิบหายหิว หิวหิวอีกแล้วหิวอีกแล้ว หิวเนี่ยข้อเสียของ บิว5มันกินรัวๆไม่ได้มันกดกินแต่ละที โอ้โหมอนแป๊บเดียวเหี้ยเกิดกันระนาวเลย ไป นอน go to sleep ดีกว่า go to sleep ถ้าไม่ตายของ Ray Material ดูดิเรียงกัน3หลังมันโคตรสวยเลย โอ้ยแดมแดมช่วงนี้ไม่นอนในบ้านนะนอนข้างนอก โอเค เฮ้อเฮ้อกี่นาทีแล้ว10นาที ในคอมวันละ20ในนี่วันละ10นาที โอเคมันก็นะ โอเคเอามา เตียงนอนมาด้วย โอเคฮะไปสร้างไกลๆหน่อยขี้เกียจสร้างไกลๆโอเค ฟาร์ม sugar cane ไม่ทำละ เกลียด โอเค creeper วัดดี อุ้ยเล็ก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  ตายเลย ไม่ต้องสงสัยทำไมตีแรงนะ sharpness 2ฮะ มี looting 1ด้วย เข้าใจไหม ต้องเอาไปตีไอ้ Wither ฮะแต่กูหา Wither ไม่เจอทีตอนนี้ Wither skeleton ก็เลยปล่อยมันไปฮะก็จะเอาหัวมาประดับบ้านนะ ช่างมัน พอสร้างนี่กับสร้างฟาร์มไก่เสร็จผมว่าน่าจะปล่อยแม็กก็แหละ แล้วก็ต้องสร้างไอ้นู้นอีกโอ้เยอะแยะ ต้องสร้าง กังหันลมฮะแล้วก็ tower ด้วย เยอะแยะเลย แล้วได้ปล่อยอีกทีก็คงชาติหน้า เอาฟัง หินอ่ะไม่ต้องละไม่ต้องใช้หินใช้ไม้นี่แหละ โอเค แป๊บเดียวก็น่าจะพัง โอเคเอากระโดดอ่ะ เป็นไร เดี๋ยววางเตียงกัน โต๊ะคราฟออกไปโต๊ะคราฟออกไป โอเค ตั้งวันนี้แหละ ก็ดินมันจะพอไหมเนี่ยโอ้พอ อยู่แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เลยเหี้ยเลย โอเค กบให้เต็มไปเลยเอาปุ๊บเลยกบไงไอสัตว์ไม่ใช่คนละมุกมันจะเล่นนะ มุกเหี้ยอะไรไม่รู้ โอเคแตกไปเลย แตกเลยแตกเลยแตกในเลยสัตว์ไม่ใช่แล้ว พูดอะไรของกูเนี่ย ฮือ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  โอเคโอเค อ้าวพอดีเลยเว้ย โหแป้งแล้ว64อัน สุดยอดมันคือ6อันนะที่ตอนแรกก็มี โอเค ต่อไปคือตาขุด cobblestone มองเอามก จี้ ไม่ได้เนื้อมากินด้วย อดแดกฮะเขาพูดง่ายๆอดแดก ตรงนี้มีถ้ำอยู่ เราก็ขุดถ้ำจากตรงนี้ไปนะครับ โอ้พี่ออกอีสานเลยกูจากที่เป็นคนใต้พูดได้ไงก็ไม่รู้ ส่วนมากเนอร์มากกว่าฮะพอดีแม่เป็นคนราชบุรีฮะ ใครอยู่ราชบุรีก็ ราชบุรีนะฮะ เป็นคนใต้แต่กำเนิดนะแต่ก็ไม่รู้พูดสำเนียงเขาถูกไหมไง อาจจะพูดผิดก็ได้ เราพูดไม่เป็นนะเนี่ยไม่เคยไปด้วยเคยไปรอบนึงอะไปลาดดำเนินไม่ใช่ไปดำเนินสะดวกดีที่ลาดดำเนินไปเขายิงกูนะ แต่กูก็โดนจับเราพูดตรงนี้ โอเคขุดไปให้ pickaxe ฟังเลยก็ได้ฮะ โอเค ขุดไปขุดไป แต่เราต้องใช้ dispenser เยอะพอสมควรนะ8ตัว dispenser 8 1 8 8เอ้ยชิบหายแล้ว เราต้องไม่ทำ8ไม่ได้ดิเออใช่ใช่ใช่ เพราะน้ำมันไหล8บล็อกใช่ไหม แต่ต้องขุดออกไปอีก2อัน ขุดจากตรงนี้ออกไป2อัน ใช่ผมเพิ่งมันนึกว่าน้ำมันไหล8ช่องนี่หว่า โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ก็อุดตรงนี้มันจะได้เป็น7อุดตรงนี้ด้วย อุดอุด โอเคมันเหลือ7เอาวะ1 2 3 4 5 6 7โอเคโอ้ยตก1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9กูสร้างเลยวะ มันต้องเหลือเท่าไหร่นะ7ใช่ป่ะ มันต้องเหลือ7ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7โอ้ยสร้าง1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้สร้างไกลมาก9เลยสุดยอดจริงๆ โอเค โอเคกูจะเอานี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้ขุดไปเยอะอยู่เหมือนกันนั่นแหละ shovel พังแน่ๆ shovel กูพังแน่ๆ shovel โอเค ไม่ต้องห่วงฮะผมมีอีกอันไว้ <laughs> โอเคโอเค KO ไม่ใช่มันไม่ได้เกมเดี๋ยว6แล้วโอเคไม่อยากเอาเยอะ โอเคฮะแล้วก็ เอา cobblestone ตั้งตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวตั้งเลย โอเคเอามาดิ เอามาดิวะ แล้วก็จุด ไม่น่าพออยู่แล้ว <coughs> เอามึงมากินอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ให้กินเว้ย ไม่ให้กิน ได้น่าจะได้ข้างหนึ่ง โอเค เราต้องเอาอะไรอุดตรงนี้ด้วย โอเค เราจะเอากระจกอุดดีกว่าฮะมันได้สวยงาม มันจะสวยเหรอ <laughs> โอเคกูขุดไม่หมดเถอะ ต้องเอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โอเค แล้วก็วางดินตรงนี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาหินกบมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาหินกบมันอยู่แล้วแล้วก็ตักน้ำมา ตักน้ำมา1อัน2อันตั้งอยู่ตรงกลาง ตรงนี้วางนี้โอเค ฝั่งนี้ต่อฮะ ฝั่งนี้ต่อโอเค วาง อยู่ตรงกลางวางนี้มานี่วางนี้ มานี่โอเค ได้แล้ว โผล่มา ชุบ เดี๋ยว 2 3 4 5 6 7โอเคถูกแล้ว โอ้สร้างเลยไม่ใช่อะไรหรอก โอเค เอาพังอีกแล้ว โอเค ผมว่าเจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่าวันนี้เราก็ได้ไป นิดนึงแล้วกับการสร้างฟาร์มข้าว auto ฮะ โอเค วันนี้ก็ ไปแล้วจากลาไปด้วยดีแล้วก็ชอบกดไลค์ถูกใจกด sub นะฮะ แล้วก็ มาเจอกับผมใหม่อีกครั้งใน part หน้า ชอบกดไลค์ถูกใจกด sub พูดอีกรอบนึงโอเค ไปแล้วครับ จุ๊บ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  <laughs> ขอบคุณมากครับที่รับชม